อันแรกเลยนะครับ เป็นเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวเราได้สต็อกไว้ด้วยแล้วไปลง YouTube ด้วยตัดเป็นคลิปๆไปนะครับตบซัดไลฟ์สั่นเลย <laughs> พี่ตีบอกนะครับ ดีเลยครับได้อ๋อได้ครับมาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันพี่แชมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ
หมุนช้าๆนะ
มือนะพอ ไม่ต้องไม่ต้องพอพอไป นะฮะสวัสดีคนดูร้อยเจ็ดสิบกว่าท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับมา เริ่มแรกเลยนะครับเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวเนี่ยเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของท่านนะครับเนื้อบอกกลไกราคาก่อนแล้วกันนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเนื้อทองแดงอย่างนี้นะครับสวยๆสองหมื่นกว่านะครับ <coughs> สวยๆสองหมื่นกว่าบาทนะครับ นะครับเนื้อเนื้อทองแดงสวยๆสองหมื่นกว่าบาทนะครับอันนี้ก็เช่ามาสองหมื่นกว่าบาทนะครับเนื้อนวะสวยๆหลักหมื่นกลางนะครับ สวยๆหลักหมื่นกลางนะครับเนื้อเงินนะครับสวยๆแสนบวกลบยินดีรับเช่านะครับเต่าปลดหนี้สวยๆแสนบวกลบ เนื้อทองคำสวยๆห้าหกแสนยินดีรับเช่านะครับเนื้อทองคำสวยๆห้าหกแสนยินดีรับเช่า เนื้อทองคำทองคำอีกทีไม่มีแล้วนะครับมีแค่ทองสุดที่ทองคำนะครับ เนื้อทองแดงสองหมื่นกว่าบาทเนื้อนวะหลักหมื่นกลางเนื้อเงินแสนบวกลบเนื้อทองคำห้าหกแสนสวยๆนะครับอันนี้พูดถึงราคาสวยนะครับ โอ้ผ่อนได้หมดนะครับพระผมนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันด้วยนะครับ นะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าเต่าหลุมหลิวปลดหนี้นะครับเรารู้ได้ไงว่าเป็นรุ่นปลดหนี้นะครับง่ายๆเลยชื่อของท่านอยู่ตรงนี้เลย นี่ปลดหนี้นะครับปลดหนี้ปลดสินนะครับแล้วเรามาเริ่มกันต่อเลยว่า นี่เรามาดูกันต่อเลยว่าพระท่านเป็นยังไงเราอย่างแรกเลยที่ผมชอบดูปลดหนี้เนี่ยส่องเข้าไปที่หน้าท่านเนี่ย หน้าท่านจะมีกระแส คลื่นต่างๆอยู่ตรงพื้นผิวเห็นไหมครับจะมีคลื่นคลื่นเห็นไหมครับและใบหน้าท่านคมชัดเจนมากผมบอกได้เลยว่าเป็นพระที่แกะบล็อกได้คมมากๆของท่าน ตัวเล็กๆสวยๆหน้าแหงนสวยๆแสนกว่าบาทครับหน้าแหงนถ้าเป็นเตารีดเล็กหน้าประเช่อะสวยๆถ้าแข้งธรรมดาสวยๆแสนกว่าถึงสองแสนถ้าเป็นแข้งขีดสวยๆสองแสนกว่าถึงสามแสนกว่านะครับ นี่องค์นี้สวยมากอันนี้เป็นเต่าปลดหนี้นะครับไม่ใช่เมื่อกี้พูดถึงไอ้นี่นะองค์นี้ผิวไฟถ้าจะเป็นเนื้อทองแดงจะเป็นผิวไฟอย่างนี้นะครับองค์นี้ผิวไฟเดิมๆจะคล้ายๆกับเสมาแปดรอบหลุมทิมก็คือผิวไฟต้องประกายแสดๆออกมานี่ดูครับนี่เห็นไหมดูพื้นการแกะบล็อกเห็นไหมครับบางทีเนี่ยตรงพื้นผิวเนี่ยชอบเป็นคลื่นๆและนิ้วมือคมชัดเจนมากและอีกอย่างหนึ่งที่คมมากๆเช่นเดียวกันคือเม็ดพระศกของท่านนะครับ เห็นไหมครับต้องเป็นเม็ดๆคมๆตั้งขึ้นมาเลย นะครับเห็นไหมนิ้วมือท่านคมมากเต่าตัวนี้นี่เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับผมบอกเลยว่าทุกคนต้องรู้จักเอางี้ดีกว่าใครที่เล่นพระเนี่ยเต่าปลดหนี้เนี่ยไม่รู้จักนี่ไม่ได้นะครับไปเดินสนามพระไปเช่าพระตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยต้องรู้จักเลยเต่าปลดหนี้นี่เป็นรุ่นซื้อขายยอดนิยมหลักพระหลักหมื่นยอดนิยมเลย นะครับเห็นไหมพื้นท่านตรงกลางเนี่ยท่านจะนูนขึ้นมาเห็นไหมครับแล้วก็ด้านล่างก็ slope ลงไปนะครับด้านข้างฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับคุณอานัทคุณสิทธิเราะสวัสดีครับ ขอบคุณคุณสมทักสมศักดิ์ทัพนาคนะครับมีความสุขมากๆขอบคุณครับเช่นกันนะครับมีความสุขกันทุกท่านมาส่องพระกันมานะครับมีคำถามอะไรถามมาเลย นะครับเห็นไหม ตรงพื้นเนี่ยบางทีเนี่ยก็จะมีเสี้ยนบ้างเห็นไหมครับตรงพื้นเห็นไหมครับบางทีก็จะมีเสี้ยนบ้าง เห็นไหมเสี้ยนพวกนี้เนี่ยบางทีเห็นไหมครับเนี่ยตรงพื้นเห็นไหมครับเนี่ยพวกตรงพื้นพวกเนี้ยบางทีก็จะมีเสี้ยนบ้างนะครับเราก็ต้องค่อยๆส่องกันไปพระเนี่ยต้องค่อยๆดูนะครับดูลวกๆดูเร็วๆบางทีเราก็จะพลาดรายละเอียดอะไรบางอย่างไป นะครับเส้นแต่ความคมชัดเห็นไหมครับ นี่และผิวท่านเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยและจุดสำคัญของรุ่นนี้เลยเนี่ยนะครับนอกจากความคมชัดแล้วเนี่ยท่านจะมีโค้ดตอกอยู่ตรงนี้เนื้อทองแดงตอกอยู่ตรงนี้นะครับเนื้อทองแดงตอกอยู่นี้ถ้าจะมีสองโค้ดก็คือโค้ดสั้นกับโค้ดยาวอันนี้เป็นโค้ดยาวก็จะนิยมขึ้นมาหน่อยแต่ว่าราคาห่างกันไม่กี่บาทพันสองพันสามพันอะไรก็ว่าไปเนื้อเงินสวยๆตามที่ผมบอกไปเลยเมื่อกี้นะครับแสนบวกลบนะครับยินดีรับเช่ามาได้เลยนะจ๊ะ สวยๆนะครับพูดถึงราคาสวยนะ นะครับถ้าพระไม่สวยจะราคาสวยก็คงเป็นไปไม่ได้นี่ขอบอกกันตรงๆผม ง่ายๆอยู่แล้วเวลาผมมาขายก็เวลาแบ่งปันพระให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยนะครับก็ต้องแบ่งปันถ้าสวยก็ราคาสวยไม่สวยก็ราคาหย่อนลงไปเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับคุณศรีประการสวัสดีครับนะครับ โค้ดตอกลึกๆคมๆลงไปนะครับแล้วผิวโค้ดต้องตึง นะครับ โค้ดสั้นกับโค้ดยาวแตกต่างไงนะครับสั้นกับยาวแค่นั้นเลยนะฮะ นะครับน่าจะเข้าใจประมาณนี้นะ โอ้โห เหมือนไม่ได้ใช้เลยครับมีสวยกว่านี้อีกเหรอมีนะครับสวยกว่านี้จะมีนะครับแต่ผมไม่ค่อยเห็นองค์นี้สวยมาก ก็เอาว่าสวยอะผมเช่าพี่เขามาแพงอะ อยู่เลยไหมไม่คนแต่คนต่อขาดทุนใช่ไหม นะครับบางอย่างผมเวลาสวยๆผมก็บ้านะครับช่วงนี้ผมบ้าซื้อสวยๆถ้าสวยๆยินดีรับเช่าเลยแล้วท่านจะเห็นว่าตรงพื้นเนี่ยท่านชอบมีเสี้ยนนะครับเนี่ยแล้วต่อโค้ดชัดเจนเนี่ยในโค้ดยังมีผิวไฟกระจายอยู่เลยนะครับดูพระต้องค่อยๆดูนะครับอย่าไปรีบร้อน ผิวตึงนะครับผิวท่านตึงมากตรงนี้นูนขึ้นมาเห็นไหมครับคมชัดเจนมากแล้วผิวตรงพื้นท่านเนี่ยท่านค่อยๆดูเถอะครับเพราะว่าท่านชอบมีเสี้ยนเห็นไหมครับอยู่ตรงพื้น เสี้ยนเล็กๆขนแมวอยู่ตรงพื้นเลยนะครับต้องค่อยๆดูเอานะครับและอย่างต่อไปนะครับด้านหลังพลิกมาเนี่ยนะครับหูท่านจะไม่ค่อยปิ้นเยอะมากนะ นะครับแต่ปิ้นอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปิ้นไม่ค่อยเยอะนะเป็นเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนี่ นะครับดูไลฟ์ผมข้อเออเขาเรียกว่าไงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จุดจ่ายตังก็คือทุกอย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับหูท่านจะปิ้นปิ้นเห็นไหมปิ้นเล็กน้อยปิ้นน้อยๆไม่ได้ปิ้นอะไรเยอะแยะนะครับปิ้นบางๆเห็นไหมครับพี่ นะครับแล้วจำฟอนต์หูแม่นๆพระเหรียญเนี่ยจำฟอนต์หูให้แม่นๆนะครับหลายๆคนใช้ดูเซียนเซียนหลายๆคนเนี่ยใช้ดู นะครับเวลาผมไปซื้อพระทุกวันนี้เนี่ยเวลาไปซื้อกับเซียนหรือเวลาไปซื้อกับพี่ท่านใดพี่ๆทุกท่านเลยเนี่ยนะครับท่านไหนมีความรู้ผมก็จะ เรียกว่าไงต้องขอขออาจารย์ท่านอาจารย์เขาสอนผมหน่อยนะครับไม่มีอะไรที่ปิดบังอะไรเรียกว่าไงนะไม่มีหยุดอย่าหยุดนะครับอย่าหยุดถามนะครับเราต้องถามไปเรื่อยๆนะฮะนะครับความรู้ฟรีๆเราต้องถามไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ยิ่งเราไปเช่าพระเขาแล้วแล้วแล้วเขาสอนแล้วยิ่งดีนะฮะนะครับนี่เพราะเขาจะบอกหมดเปลือกนะฮะ นะครับขอบจะเห็นว่าจะมีปิ้นๆบ้างนะครับอย่าไป อย่าไปค่าเขินนะครับเวลาเราไปเช่าพระเขาเราก็ถามเขาไปเลยใช่ไหมนะครับเงินเราก็จ่ายไปแล้วเราก็ถามเขาไปด้วยนะครับ นี่เห็นไหมบางทีก็มีปั๊มขยับบ้างนะครับการแกะบล็อกนะครับแล้วก็ แล้วก็จุดสำคัญเนี่ยบางทีเนี่ยมีในบล็อกนะครับนี่ตรงนี้ดูดีๆอันนี้อันนี้บางทีก็บางคนก็บอกว่าเป็นเป็นในบล็อกนะครับนี่ตรงนี้เนี่ยสังเกตดีๆนะครับตรงพื้นเนี่ยตรงหางด้านหลังนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีหลุมนิดนึงเห็นไหมจะมีหลุมนิดนึง เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้เราจะได้เห็นพระเยอะมากๆนะครับใครอยู่รอดูจนจบก็จะให้ได้เห็นความรู้ฟรีๆไป นี่เห็นไหมจะมีมีเหมือนเนื้อหลุดอะ เห็นไหม ตรงพื้นผิวเนี่ยเขาบอกบางคนก็บอกเป็นในบล็อก นี่นะตรงตรงนี้นะนี่ นี่มันผิวผิวที่เป็นเนื้อหลุดอะเจ้าปะเคยดูบ้างเนี่ยเคยดูปะ
ไหนเป็นกับกาบเป็นกับกาบอยู่นี่โลหะไม่ค่อยดีเต่าใช่ไหม
ด้านปลดหนี้ด้านล่างอะตรงหางอะ
อ๋อไม่เคยดู
เห็นบางคนเขาบอกนี่
ไอ้นี่ไง ไอ้ตัวทีไงตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ ตรงหางเต่า
ตรงหางเต่า
เขาเรียกเขาเรียกตัวทีกัน
นี่อะไร
จุดจุดล่างจุดหนึ่งแล้วจุดข้างบนจุดหนึ่งเนี่ยจุดข้างล่างเป็นอย่างนี้ ข้างบนเป็นอย่างนี้ หลุมอ่ะหลุม
อ๋อใช่เป็นหลุมไงตรงนั้นอะตรงหางอะ
อืม อืม
เออ
เขาเรียกตัวที
เออเป็นจุดเป็นหลุมตรงนั้นนะครับเนี่ยเขาบอกเป็นในบล็อกเห็นไหมครับเออเนี่ยตรงหลุมนั่นเป็นในบล็อก
เขาใช้ตัวที
ผมไม่มีตัว F ที่หาง กับหลุมแบบคุณคัง
ก็ลองมาเทียบดู
ก็ต้องเทียบดูครับพี่อ่ะตัวจุดจบเลยอ่ะตัวตัดอ่ะ ตัวตัดแบบนี้ นะครับแบบนี้เลยนะครับด้านข้างนะอันนี้ฝั่งซ้ายของท่านตัวตัดแบบนี้พี่เทียบได้เลยนะจบแน่นอนสับแบบสับๆละเอียดละเอียดหน่อยแต่ว่าเป็นร่อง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 นะแล้วก็หักปลายอย่างนี้นะ จบแน่นอนครับนี่ตัวตัดอย่างนี้เลย ไม่ต้องห่วงแค่นี้จบเลย ทำไม่ได้ตัวตัดยังไงก็ทำไม่ได้ นี่ นี่ตัวตัดท่านเป็นอย่างนี้ นี่ นี่เห็นไหมด้านขวามือองค์พระนะ นี่เห็นไหมตัวตัดอย่างนี้เลย เมื่อกี้มีพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าเออเขามีพระอยู่แล้วเขาสงสัยพระตัวเองที่มีผมก็เลยนี่อันนี้ด้านล่างนี่มุมนี้นะพี่นะขาตัวด้านขานี้นะขานี้นะนะครับดูตรงนี้ดีๆ นี่แบบนี้เลยนะครับ เต่าปลดหนี้สวัสดีครับแชร์ครับขอบคุณครับคุณคมสันนะครับฝากกดไลค์ก็แชร์ด้วยนี่เต่าปลดหนี้ราคาตามที่ผมบอกเลยเนื้อทองแดงสวยๆสองหมื่นกว่าบาทเนื้อนวะหลักหมื่นกลางเนื้อเงินสวยๆแสนบวกลบนะครับเนื้อทองคำสวยๆห้าหกแสนยินดีรับเช่ามาได้เลยนะจ๊ะนี่อันนี้สวยมากอันนี้ซื้อแพงนะกงเลยประมาณนี้ อืมนะครับ